พระใหญ่คู่เมือง ลือเลื่องถ้ำแสงเพชร รสเด็ดเนื้อแห้ง แหล่งเกษตรกรรม รสล้ำข้าวหอมมะลิ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีพื้นที่ 583.4 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น 131,248 คน แบ่งเขตการปกครองเป็น 19 ตำบล 194 หมู่บ้าน 31 ชุมชน เทศบาลเมือง 1 แห่ง เทศบาลตำบล 5 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 15 แห่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยนายพิจิตรบุญทัน นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ บริหารงานตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้นำหลักคิดมาปรับใช้ในการดำเนินงานดังนี้ 1. หลักทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 3. หลักการมีส่วนร่วมในรูปแบบประชารัฐ อำเภอเมืองอำนาจเจริญมีเป้าหมายในการดำเนินงานคือ มีคุณธรรมในการปฏิบัติราชการ น้อมนำหลักทรงงานของในหลวงมาปฏิบัติให้สอดคล้องกับคุณธรรมของข้าราชการและหลักธรรมาภิบาล มีคุณธรรมในการอยู่ร่วมกันในสังคม ประชาชนประพฤติตนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รับผิดชอบต่อตนเอง ส่วนรวม และร่วมดำเนินงานต่างๆของสังคม การดำเนินการขับเคลื่อนของอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สร้างความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาศักยภาพของทุกส่วน เพื่อนำไปสู่อำเภอคุณธรรม ตามรอยพระยุคลบาท ประชุมสร้างความเข้าใจ แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ในการประชุมโอกาสต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนขยายผล ตั้งแต่เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม 2559 จัดทีมงานขับเคลื่อนลงพื้นที่ตำบล หมู่บ้าน โดยสอดแทรกอำเภอคุณธรรมในกิจกรรมที่ลงปฏิบัติ ในพื้นที่ตำบล หมู่บ้าน ชี้แจงความเข้าใจในพื้นที่จำนวน 140 ครั้ง ในพื้นที่ 19 ตำบล 194 หมู่บ้าน ขับเคลื่อนหลักการแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมปราชญ์ชาวบ้าน ให้เป็นต้นแบบภารกิจดำเนินงานทฤษฎีใหม่ของในหลวง มีนายประยงบุญทอง ราษฎรบ้านโคกช้างไฮ้ ตำบลนาวัง เป็นบุคคลต้นแบบ แล้วนำไปขยายผล โดยส่งเสริมให้ราษฎรดำเนินรอยตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกมะนาว เพาะเห็ด ผลิตปุ๋ยใช้ในครัวเรือน เลี้ยงวัว และอื่นๆ ขยายผลแนวคิดไปสู่การจัดการน้ำในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล หรือหลุมขนมครกตามรอยศาสตร์พระราชา โดยการสร้างความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของน้ำต่อการเกษตร และการดำรงชีวิต ส่งเสริมให้ราษฎรเก็บน้ำไว้ใช้ให้พอเพียง ตามแนวคิด ธนาคารน้ำ หรือ Ground Water Bank โดยผลักดันให้เกิดบ่อเก็บน้ำต้นแบบในพื้นที่จำนวน 12 แห่ง คือ ตำบลน้ำปริก 4 บ่อ ตำบลนาจิก 3 บ่อ ตำบลบุ่ง ตำบลโนนโพ ตำบลห้วยไร่ ตำบลโนนหนามแท่ง และตำบลสร้างนกทา ตำบลละ 1 บ่อ สนับสนุนนโยบายผูกปิ่นโตข้าวของจังหวัดอำนาจเจริญ โดยการขยายผลโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ขยายเครือข่ายข้าวคุณธรรมในพื้นที่ตำบลห้วยไร่ สามารถผลิตข้าวอินทรีย์ส่งออกที่มีคุณภาพ สามารถขายข้าวได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ปรับปรุงภูมิทัศน์และการบริการของอำเภอ ด้วยการนำหลักคิดการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาใช้ในการบริหารงานอำเภอ จนทำให้ได้รับรางวัลสำนักทะเบียนดีเด่น 2 ปีซ้อน เป็นรางวัลการันตีผลงาน มีการส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติงาน และประพฤติตนเป็นแบบอย่างจนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. นางวัชราภรณ์นาเท้า ปลัดอำเภอ ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 4 ครั้ง ในปี 2547 2552 2555 และ 2557 ในปี 2558 รางวัลบุคลากรดีเด่นประจำสำนักทะเบียนดีเด่นระดับประเทศ และได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำ ประจำปี 2558 2. นางเด่นดวงสีม่วง ปลัดอำเภอ ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2559 3. สร้างบุคคลต้นแบบ นายสุธรรมยืนสุข ท้องถิ่นอำเภอ ได้รับรางวัลท้องถิ่นอำเภอดีเด่นระดับเขต และกำลังส่งต่อระดับประเทศ 4. กำนันตำบลหนองมะแซว ได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมประจำปี 2558 5. กำนันตำบลห้วยไร่ ได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมประจำปี 2559 59 นอกจากนี้ยังเสริมสร้างให้บุคลากรของอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ทั้งท้องถิ่นและท้องที่ มีความสมัครสมานสามัคคี สร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือ พัฒนาเมืองน่าอยู่ร่วมกัน หลักการทรงงานของในหลวงสามารถนำมาปรับใช้สร้างการมีส่วนร่วมในรูปแบบประชารัฐ ในการออกหน่วยบริการอำเภอเคลื่อนที่ จังหวัดเคลื่อนที่ ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรัก สามัคคี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นำบริการไปสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน และรู้หน้าที่พลเมือง การพัฒนาบุคลากรด้วยการนำคุณธรรมตามแนวพระพุทธศาสนา มาใช้ในการพัฒนาคุณธรรมตามโครงการอำเภอศีลห้า และพัฒนาคุณธรรมของประชาชนในตำบล หมู่บ้าน จัดโครงการเข้าวัดฟังธรรมในโอกาสต่างๆ เช่น ในช่วงเข้าพรรษา หรือในโอกาสที่จัดหน่วยบริการอำเภอเคลื่อนที่เป็นต้น นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายพิจิตรบุญทัน เป็นบุคคลต้นแบบของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต และใช้ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ขยายผลไปสู่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป